สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วง รอบค่ำวันนี้นะครับต้องเรียกว่าเตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนนี้มีโอกาสที่จะหนักเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ แล้วก็ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันในช่วงค่ำคืนนี้เตรียมรับมือฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับในส่วนของส.เกษตรวันหยุดท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของข้อมูลอัปเดตเรียลไทม์เป็นรายชั่วโมงนะครับฝากกดติดตามในส่วนของช่อง แฟนเพจนะครับ Facebook นะครับส.เกษตรวันหยุด Official นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาที่ช่อง YouTube ตอนนี้ก็สามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปตรงนี้ก็จะเจอในส่วนของช่อง Facebook ที่เป็นส.เกษตรวันหยุดนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะกดติดตามได้ครับก็จะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับอยู่ ตลอดเวลาในส่วนของฝนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลในช่วงค่ำคืนนี้นะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนก็จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มเมฆฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังก่อตัวอยู่ในช่วงนี้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงค่ำคืนนี้นะครับดูจากในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของพื้นที่ที่มีฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับโดย อัปเดตข้อมูลจากเรดาร์ ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในโซนอีสานมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับอำเภอท่าลี่เลยอำเภอวังสะพุงเลยนะครับอำเภอหนองหินจังหวัดเลยอำเภอภูกระดึงเลยนะครับอำเภอผาขาวเลย อำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูนะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำพู อำเภอหนองวัวซออุดรธานีบางส่วนนะครับอำเภอหนองแสงอุดรฝนตกหนักเกือบทั้งอำเภอนะครับ อำเภอกุมภวาปีอุดร อำเภอเมืองอุดรธานีบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝน อำเภอ บ้านฝางขอนแก่นบางส่วนแล้วก็อำเภอภูเวียงบางส่วนนะครับ อำเภอซำสูงขอนแก่นมีฝนนะครับอำเภอชื่นชมมหาสารคามอำเภอเชียงยืนมหาสารคามนะครับ ยางตลาดกาฬสินธุ์แล้วก็ห้วยเมฆกาฬสินธุ์นะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์อำเภอดอกจานกาฬสินธุ์อำเภอนามน แล้วก็ฝั่งนี้พลนาแก้วจังหวัดสกลนครอำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอปลาบากนครพนมฝนถล่มหนักทั้งอำเภออำเภอโพนสวรรค์นครพนมอำเภอศรีสงครามอำเภอท่าอุเทน แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอนิคมคำสร้อยอำเภอเลิงนกทายโสธรอำเภอกุดชุมยโสธรอำเภอเสรภูมิร้อยเอ็ดอำเภอโพนทองร้อยเอ็ดอีสานใต้จะเป็นเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมา อำเภอโชคชัยโคราช อำเภอวังน้ำเขียวอำเภอปากช่อง ปักธงชัยนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนโซนอีสานโดยเรดาร์ขอนแก่นนะบ้านเข้าชัยภูมิบางส่วนแล้วก็หนองบัวระเวนะครับชัยภูมิ ดูในส่วนของลักษณะทิศทางกลุ่มฝนเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นก็ระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ดูอีสานทางด้านตะวันออกนะครับเดิงนกทายโสธรนิคมคำสร้อยเมืองมุกดาหารปลาบากนครพนมโพนสวรรค์อำเภอศรีสงครามอำเภอท่าอุเทนโพนทองร้อยเอ็ดเสรภูมิ กุดชุมยโสธรบ้านฝางขอนแก่นภูเวียงนี่คือกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับ ไปดูโซนทางด้านเรดาร์จังหวัดชัยนาทนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอไซโยกกาญจนบุรีอำเภอสังขบุรี อำเภออุ้มผางจังหวัดตากบางส่วนอำเภอแม่วงนครสวรรค์บางส่วน อำเภอลานสักอุทัยธานีบางส่วน ห้วยคดอุทัยธานีบางส่วนไซโยกกาญจนบุรีบางส่วนท่าม่วง แล้วก็ตรงนี้ปากช่องโคราชปักธงชัยนครราชสีมาหนองบัวระเวชัยภูมินี่คือในส่วนของเรดาร์ชัยนาทปากท่อราชบุรีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ ดูโซน เรดาร์ทางด้านเรดาร์ชุมพรนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกถือว่าฝนมาตามนัดนะครับ อำเภอคุระบุรีพังงาอำเภอสุขสำราญระนองอำเภอกะเปอร์อำเภอพะโต๊ะชุมพรอำเภอเมืองระนองอำเภอละอุ่น อำเภอกระบุรีระนองอำเภอสวีชุมพร อำเภอท่าแซะชุมพรบางส่วนทับสแกบางส่วน บ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีบางส่วนตะกัวป่าบางส่วนท่าฉางสุราษฎร์ธานีวิภาวดีอำเภอคีรีรัตน์นิคมอำเภอบ้านนาสารอำเภอกาญจนดิษฐ์บางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนไปดูโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับฝั่งตะวันตกตรงนี้อำเภอสะเดาสงขลาอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อย อำเภอกาบังยะลาอำเภอยะหา แล้วก็อำเภอเมืองสตูลอำเภอสิเกาตรังอำเภอวังวิเศษอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชจุฬาภรณ์บ้านนาสารสุราษฎร์ธานีเคียนซาพระแสง เวียงสะแล้วก็นพิตำ แล้วก็ทับปุดพังงาปลายพญากระบี่นะครับจะเห็นว่าฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาในส่วนของเช็ค เดี๋ยวค่ำคืนนี้ช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับกลางคืนประมาณเกือบสองทุ่มจะมีไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมก็ติดตามรับชมได้นะครับอำเภอปายแม่ฮ่องสอนอำเภอเสมิงเชียงใหม่บางส่วนอำเภอแม่ริมนะครับ อำเภอแม่อาย อำเภอเมืองน่านนะครับอำเภอเมืองลำพูนอำเภอทุ่งหัวช้างนะครับก็ทางด้านโซนภาคเหนือฝนก็ยังกระจายตัวตามชายขอบฝั่งตะวันตกนะแม่สอดจังหวัดตากอำเภอคลองลานกำแพงเพชรอำเภอแม่วงนครสวรรค์อำเภอแม่เปิ่น อำเภอสังขบุรีเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับที่เหลือก็เถินลำปางวังชิ้นแพร่เสริมงามลีลำพูนดอยเต่าเชียงใหม่นะครับท่าสองยางจังหวัดตากแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับก็มีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันจนถึงเช้านะครับ พื้นที่ไหนมีโอกาสเจอฝนบ้างนะครับน่าจะหนักเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงหัวค่ำนี้โซนภาคกลางนะครับช่วงหัวค่ำระวังในส่วนฝนตกหนักนะครับโซนนี้อ่างทองนะครับสุพรรณบุรีนะครับตรงนี้ศรีประจันนะครับศรีประจันเมืองอ่างทองโพทองนะครับ วิเศษชัยชาญสามชุก คูเมืองบ้านระจันนะครับสิงห์บุรีเมืองสิงห์บุรีนะครับโซนนี้อินบุรี สัพพยานะครับระวังฝนตกหนักนะผันคาตรงนี้ชัยนาทนะครับ ดงมันบ้านมีลพบุรีนะครับโซนนี้ท่าวุ้งนะครับเมืองลพบุรีโคกตูมพระพุทธบาทนะครับ เมืองอ่างทองมหาราชบ้านใหญ่นครหลวงนะครับบางบานเสนา บางปลาม้านะครับ โซนนี้ระวังในส่วนของฝนตกหนักอู่ทองนะครับตรงนี้สุพรรณบุรีครับ ก็ มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักกำแพงแสนนครปฐมนะครับท่าเรือ เมืองนครปฐมนครชัยศรีนะครับบางเลน บางบัวทองบางกรวยเมืองนนทบุรีปากเกร็ดสามพรานนะครับโซนนี้ช่วงหัวค่ำนี้มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับกรุงเทพมหานครนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกหนักบ้านสร้างบางน้ำเปรี้ยวตรงนี้เป็นฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีเมืองปราจีนเมืองนครนายกบ้านนาองครักษ์นะครับ องครักษ์บ้านนานครนายกนะครับศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถราชสารพนมสารคามบางคล้า โซนนี้มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับในช่วงหัวค่ำนี้มีโอกาสที่จะได้เจอในส่วนของกลุ่มฝนตกหนักครับหนองบัวนครสวรรค์นะครับชุมแสง ก้าวเลี้ยวนะครับ แล้วก็บึงนาราง บ้านไร่นะครับโนนปอแดงคงวิไรนะครับโซนนี้มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะพานกระต่ายนะครับเมืองสุโขทัยศรีสำโรงทุ่งเสลี่ยมเมืองสวรรคโลกนะครับล้อมแรดเมืองอุตรดิตถ์วังชิ้นนะครับลองเด่นชัยเมืองแพร่เมืองลำปางล้องกวางนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ ที่มีโอกาสจะตกหนักในช่วงค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็อีสานใต้นี้จะเป็นโซนทางด้านศรีสะเกษอุบลขุขันธ์นะครับสุรินทร์ทางนี้นะครับตรงนี้ในช่วงหัวค่ำนะครับ การกระจายตัวของฝนนะครับไปดูช่วง กลางคืนนี้เนี่ยนะครับฝนชุดใหญ่ชุดนี้นะครับเลื่อนมาด้านฝั่งนี้ หนองบัวไผ่สารีวิเชียรบุรีหนองไผ่ชนแดนตะพานหินเมืองพิจิตรนะครับชุนแสงบางบุญนาคเมืองนครสวรรค์นะครับเมืองพิจิตรเนินมะปรางพิษณุโลกนะครับเมืองพิษณุโลก เมืองเพชรบูรณ์นะครับวิเชียรบุรี วังม่วงนะครับลพบุรีนะครับมวกเหล็กสระบุรีลำนารายลพบุรีโคกสำโรงเมืองอ่างทองท่าช้างเมืองสระบุรีนครนายกเมืองปราจีนบุรีนะครับ มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่เมืองสระแก้ววัฒนานคร เดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับสระแก้ววัฒนานครโซนนี้นะครับทับลานอุทยานแห่งชาติทับลานและก็แถวรอยต่อระหว่าง โคราชกับในส่วนของลพบุรีสระบุรีนะครับบัวใหญ่โคราชนะครับ บ้านปรางโนนสูงพิมายด่านขุนทดบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิเมืองชัยภูมินะครับเกษตรสมบูรณ์มีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกหนักโชคชัยคอนบุรีนะครับสระแก้ววัฒนานครหนองว่าคลองตะเกรา แล้วก็ปรางกู่ศรีสะเกษนะครับสังขะภูสิงห์ศรีขอรภูมิสนมห้วยทับทันบุงบูนบึงบูนนะครับยางชุมน้อยเมืองศรีสะเกษกันทราลมพยุหะไพรบึงเบญจรักษ์กันทรลักษณ์สำโรงเมืองอุบลราชธานีนะครับคำเขื่อนแก้ว นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้ว มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูจากในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นในค่ำคืนนี้นะครับ ช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาฝนมาโซนอีสานนะครับอีสานด้านบนแล้วนะครับ ไล่มาตั้งแต่น้ำโสมนายูงหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับหนองคายเกือบทั้งหมดนะครับ บึงกาฬสกลนครนครพนม แล้วก็ขอนแก่นนะครับชัยภูมิเกือบทั้งหมด นครสวรรค์นครราชสีขออภัยนะครับมหาสารคามนครราชสีมานะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ แล้วก็ยโสธรอำนาจเจริญนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับสกลนครนครพนมนะครับอีสานในคืนนี้เตรียมรับในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับจันทบุรีตราดนะครับในส่วนของทางด้านภาคตะวันออกนะครับ ภาคใต้ภูเก็ตตรังสตูลนะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ดูในส่วนของโมเดลในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนอีสานนะครับเตรียมรับในส่วนของฝนตกหนักนะครับ วานอนนิวาสนาว่าโซนนี้นะครับเดี๋ยวเจาะเข้าไปโซนนี้แต่ละอำเภอนี้นะครับตรงนี้มีโอกาสเจอฝนหนักเลยนะครับพังโคนพันนานิคม ตรงนี้จะเป็นสกลนครนะครับเมืองสกลนครนะครับ มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับอากาศอำนวย วานอนนิวาสนะครับโซนนี้ค่ำคืนนี้นะครับบ้านม่วงสกลนครนะครับสกลนครนี่คำตะกร้านะครับพรเจริญบึงกาฬโซ่พิสัยหนองคายนะครับศรีวิไลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ ปากคาดหนองคาย โซนนี้นะครับมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนตกหนักนะครับในค่ำคืนนี้โพนพิสัย แล้วก็ไล่ลงมาบ้านดุงอุดรนะครับ บ้านดุงอำเภอทุ่งฝนนะครับหนองหาน อำเภอบ้านเชียงอ่าไม่อำเภอเพนนะครับขออภัยอำเภอเพน แล้วก็หนองคายนะครับเมืองหนองคายโพนพิสัย โพนสานะครับโซนนี้มีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับเมืองอุดรธานี หนองวัวซอนะครับ โซนนี้กุมภาวาปีกู่แก้วนะครับวันนี้ชุดใหญ่นะครับโซนนี้โซนอีสานตอนบนนะครับฝั่งนี้แล้วก็แถวทางด้านเมืองมุกดาหารนิคมคำสร้อยนี่นะครับโซนนี้ฝนตกหนักนะครับเตรียมรับมือในส่วนกลุ่มฝนที่มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โซนอีสานทางด้านอีสานตอนบนนี่นะครับอีสานด้านตะวันออกนะครับนี่คือในช่วงเที่ยงคืน ไปดูช่วงสองนาฬิกานะครับอีสานทางด้านตะวันออกเกือบทุกจังหวัดนะครับ ทุกอำเภอของจังหวัดต่อไปนี้นะครับ จังหวัดบึงกาฬจังหวัดสกลนครนครพนมนะครับ บึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารแล้วก็ อำนาจเจริญยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับเพิ่มขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็พอดึกๆก็ยังคงเป็นโซนอีสานฝั่งนี้นะครับอุบลราชธานีมุกดาหาร แล้วก็ศรีสะเกษนะครับ รวมทั้งจันทบุรีตราดแล้วก็ภาคใต้ฝั่ง ตะวันตกนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับ จนกระทั่งถึงหกนาฬิกาก็ ยังคงเป็นโซนทางด้านอีสานนะครับแล้วก็ทางด้านภาคใต้นะครับกับตะวันออกเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ